สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ นักเรียนคะ วันนี้นะคะครูจะมาทบทวนความรู้การอ่านออกเสียง คำควบกล้ำการอ่านคำควบกล้ำอักษรนำการอ่านออกเสียงคำประสมการอ่านเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ นักเรียนดูนะคะ การอ่านออกเสียงคำที่ใช้รอเรือ การอ่านออกเสียงคำที่ใช้รอเรือรอลิงจะต้องออกเสียงให้ชัดเจนมิฉะนั้นจะทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปเช่น รบหมายถึงสู้กันต่อสู้ในทางศึก รบหมายถึงทำให้หายไปด้วยการเช็ดหรือถู การอ่านคำที่มีอักษรควบ อักษรควบคือพยัญชนะที่ควรควบกับรอเรือรอลิงวอแหวน และมีเสียงก้ำเป็นเสียงเดียวกัน แบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่อักษรควบแท้ อักษรควบแท้คือพยัญชนะที่ควบกับรอเรือรอลิงวอแหวนผสมด้วยสระเดียวกันและออกเสียงพร้อมกันเช่น ขรุขระคล่องแคล่วไขว่คว้า อักษรควบกล้ำไม่แท้คือพยัญชนะที่ควบกับรอเรือ แต่ไม่ออกเสียงรอเรือหรือเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงอื่นเช่นจริง อ่านว่าจริง สร้างอ่านว่าสร้างรอเรือไม่ออกเสียงนะคะ ทราบ อ่านว่าทราบทอรอเปลี่ยนเป็นซอโซ่นะคะ นักเรียนดูใหม่ การอ่านออกเสียงคำที่ใช้รอเรือการอ่านออกเสียงคำที่ใช้รอเรือรอลิงจะต้องออกเสียงให้ชัดเจนมิฉะนั้นจะทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปเช่น รบหมายถึงสู้กันต่อสู้ในทางศึก นะคะนี้รอเรือใบไม้นะคะถ้ารบตัวนี้รอลิงใบไม้หมายถึงทำให้หายไปด้วยอาการ เช็ดหรือถู ต่อไปการอ่านคำที่มีอักษรควบอักษรควบคือพยัญชนะที่ ควบกับรอเรือรอลิงวอแหวนและ มีเสียงก้ำเป็นเสียงเดียวกัน ออกเสียงพร้อมกัน แบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ อักษรควบแท้คือพยัญชนะที่ควบกับรอเรือรอลิงวอแหวนผสมกันด้วยสระเดียวกัน และออกเสียงพร้อมกันเช่นขรุขระคล่องแคล่วไขว่คว้า อักษรควบไม่แท้คือพยัญชนะที่ควบกับรอเรือแต่ไม่ออกเสียงรอเรือหรือเปลี่ยน เสียงเป็นเสียงอื่นเช่นจริงอ่านว่าจริง รอเรือไม่ออกเสียงสร้างอ่านว่าสร้าง รอเรือไม่ออกเสียงต่อไปทราบ อ่านว่าทราบ ทอรอเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ต่อไป การอ่านออกเสียงการอ่านคำที่มีอักษรนำ อักษรนำคือพยัญชนะต้นสองตัวที่ประสมสระเดียวกัน บางคำออกเสียงพยางค์เดียวได้แก่คำที่ใช้หอนำ อนำยอ บางคำออกเสียงสองพยางค์ได้แก่ คำที่มีอักษรสูงนำอักษรเดี่ยว คำที่มีอักษรกลางนำอักษรเดี่ยว ซึ่งคำเหล่านี้พยางค์แรกจะออกเสียงอักกึ่งเสียงเช่น หลากหลายอ่านว่าหลากหลาย สว่างไสวอ่านว่าสว่างไสว อร็ดอร่อยอ่านว่าอร็ดอร่อย เรียนดูนะคะการอ่านคำที่มีอักษรนำ อักษรนำคือพยัญชนะต้นสองตัวที่ผสมสระเดียวกัน บางคำออกเสียงพยางค์เดียวได้แก่คำที่ใช้หอนำและอนำยอ บางคำออกเสียงสองพยางค์ได้แก่ คำที่มีอักษรสูงนำอักษรเดี่ยว และ คำที่มีอักษรกลางนำอักษรเดี่ยว ซึ่งคำเหล่านี้พยางค์แรกจะออกเสียงเป็นออกเสียงอะกึ่งเสียงเช่น หลากหลายอ่านว่าหลากหลายสว่างไสวอ่านว่าสว่างไสว อร็ดอร่อยอ่านว่าอร็ดอร่อย การอ่านออกเสียงคำผสม คำผสมคือคำที่เกิดจากคำ การนำคำที่มีความหมายตั้งแต่สอง คำขึ้นไป มารวมกันเป็นคำใหม่ การอ่านออกเสียงคำผสมต้องอ่านออกเสียงทีละคำต่อเนื่องและจะไม่ลากเสียงจากคำแรกเชื่อมกับคำหลังเช่น รถยนต์อ่านว่ารถยนต์การบ้านอ่านว่าการบ้านทรัพย์สินอ่านว่าทรัพย์สินไม่ใช่ นักเรียนดูคำว่ารถยนต์อ่านว่ารถยนต์ไม่ใช่ รถยนต์ข้อที่สองการบ้านอ่านว่าการบ้านไม่ใช่การละบ้าน การละบ้านทรัพย์สินอ่านว่าทรัพย์สินไม่ใช่ทรัพย์สิน ต่อไปการอ่านเครื่องหมายวรรคตอนและอักษรย่อเครื่องหมายวรรคตอนคือเครื่องหมายที่ใช้สำหรับเขียนคำกับคำหรือข้อความต่างๆทำให้คำหรือข้อความนั้นเด่นชัดขึ้นและอ่านได้ถูกต้องชัดเจน เครื่องหมายวรรคตอนที่ควรรู้จัก เครื่องหมายแรกไม้ยมกเราเรียกว่าไม้ยมก ใช้เขียน หลังคำหรือกลุ่มคำเพื่อให้อ่านซ้ำคำหรือกลุ่มคำข้างหน้า เรียนดูใหม่นะคะ การอ่านเครื่องหมายวรรคตอน และการอ่านอักษรย่อ เครื่องหมายวรรคตอนที่ควรรู้จักเครื่องหมายวรรคตอนคือเครื่องหมายที่ใช้สำหรับเขียนกำกับคำหรือข้อความต่างๆทำให้คำหรือข้อความนั้นเด่นชัดและอ่านได้ถูกต้องชัดเจน เครื่องหมายวรรคตอนที่ควรรู้จักเช่นไม้ยมก เรียกว่าไม้ยมก ใช้เขียนหลังคำหรือกลุ่มคำเพื่อให้อ่านซ้ำคำหรือกลุ่มคำข้างหน้า อย่างเช่นขำขำก็อ่านว่าขำขำ แต่ละวันก็อ่านว่าแต่ละวันแต่ละวัน ต่อไปเครื่องหมายวงเล็บหรือเราเรียกว่านะคะลิขิต หรือวงเล็บใช้เขียนกำกับข้อความที่ต้องการขยายความ ข้างหน้าให้ชัดเจน ให้อ่านเครื่องหมายนี้ว่าวงเล็บเปิดวงเล็บปิด เช่นฉันเกิดเดือนกุมภาพันธ์วงเล็บเปิดเดือนเดียวกับพ่อของฉันวงเล็บปิด นักเรียนดูนะคะการอ่านเห็นไหมคะฉันเกิดเดือนกุมภาพันธ์วงเล็บเปิด เดือนเดียวกับพ่อของฉันวงเล็บปิด ต่อไปพยัญน้อย พยัญน้อยใช้เขียนละ ส่วนหลังของคำที่รู้จักกันโดยทั่วไปเวลาอ่านต้องอ่านคำเต็มเช่น กรุงเทพอ่านว่ากรุงเทพมหานคร โปรดเกล้าอ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ต่อไปพยัญใหญ่เรียกว่าพยัญใหญ่ ใช้เขียนหลังคำหรือข้อความที่ยังไม่จบ ยังมีต่อไปอีกถ้าเครื่องหมายนี้อยู่หลังข้อความใดให้อ่านว่าละและอื่นๆถ้าอยู่ตรงกลางข้อความให้อ่านว่าละถึงเช่น แม่ทำขนมหลายอย่างมีตะโก้ขนมชั้น ฝอยทอง อ่านว่าแม่ทำขนมฝอยทองละ หรือ อ่านว่าแม่ทำขนมฝอยทองและอื่นๆพยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวมีกอแล้วก็พยัญใหญ่ แล้วก็เขียนว่าฮอนกฮูก ต่อไป เครื่องหมายบุพสัญญาใช้เขียนแทนคำหรือข้อความที่เหมือนกับคำหรือข้อความในบรรทัดบนให้อ่านซ้ำคำหรือข้อความนั้นเช่นสุริยันหมายถึงพระอาทิตย์จันทราพระจันทร์ราราดวงดาว นะคะอย่างเช่นสุริยันพระอาทิตย์อ่านว่าสุริยันหมายถึงพระอาทิตย์จันทราพระจันทร์อ่านว่าจันทราหมายถึงพระจันทร์ ดาราดวงดาวอ่านว่าดาราหมายถึงดวงดาวนะคะ อักษรย่อคือคำที่ย่อให้สั้นลงโดยใช้เครื่องหมายมาตรภาพ กำกับ เพื่อให้การติดต่อสื่อสารรวดเร็วขึ้นการอ่านอักษรย่อต้องอ่านคำเต็มเช่นจออ่านว่าจังหวัดพอจุดสอจุดอ่านว่าพุทธศักราชมอกจุดมาตรฐาน อ่านว่ามาตรฐานอุตสาหกรรม ให้นักเรียนอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วต่อไปนี้โดยปฏิบัติตามวิธีที่ถูกต้องจากนั้นประเมินอ่านของตนเอง นักเรียนก็ดูปัจจุบันหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งหาวิธีช่วยลด ภาระโลกร้อนโดยจัดกิจกรรมและ เร่งรณรงค์ได้ทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจไม่ทิ้งหรือเผาทำลายเศษพลาสติก อาทิขวดน้ำหลอดกาแฟ หรือแม้แต่เศษกระดาษเหลือใช้ ซึ่ง ต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นที่มาของการก่อให้เกิดสภาวะโลกร้อน ตามมาในอนาคตหากทุกฝ่ายยังไม่แก้ไข อย่างจริงจังเชื่อว่าในวันข้างหน้า คงหาสภาวะอากาศและ สิ่งแวดล้อมที่ดีได้ยากภาวะโลกร้อนที่มนุษย์กำลังเผชิญอยู่ทั่วโลกขณะนี้เราทุกคนสามารถช่วยลดปัญหานี้ได้ทุกคนร่วมมือกันช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างจริงจัง นักเรียนไปอ่านมานะคะ ปุยนุ่นเล่าให้พี่มะเฟืองและส้มจี๊ดฟังว่าปุยนุ่นอยู่ที่เชียงใหม่ ตอนนั้นอายุราว5-6 ขวบปุยนุ่นมีพี่เลี้ยงชื่อบัวตองเขาเป็นคนใจดีมากมักจะเล่าเรื่องสนุก มักจะมีเรื่องสนุกมาคุยมาเล่าให้ปุยนุ่นฟังเสมอ แต่พี่บัวตองจะพูดคำเมืองปุยนุ่นก็พอจะจำคำเหนือ ได้บ้าง ปริศนาคำไทยของภาคเหนือหรือที่เรียกว่า ล้านนา จะเริ่มต้นด้วยคำว่าไอ้หยังอ่อ ไอ้หยังอ่อ ไอ้หยังอ่อซึ่งหมายถึงอะไรเอ่ยทุกครั้ง ลองฟังปริศนาข้อนี้ ไอ้หยังอ้อ ไม้ด้ามเดียวปักกลางหนองคนเดียวคนใดไปก็ถอด มาก็ถอด พี่มะเฟืองกับพี่ส้มจี๊ดฟังเข้าใจไหม ปุยนุ่นถามด้วยความไม่มั่นใจ ก็คิดยากเหมือนกันขอเวลาทำความเข้าใจมะเฟืองรอเวลาคิดหน่อยนะ ปุยนุ่นจะใบ้คำให้นะคะ คำตอบเป็นสิ่งของ แต่เป็นของใช้สำหรับผู้ใหญ่ คุณยายของพี่มะเฟืองกับส้มจี๊ดปุยนุ่น แนะให้คิดแสดงว่าเป็นของโบราณแน่ๆถ้าเป็นของคุณยายใช้แล้วก็ ค่ะส้มจี๊ดตีปริศนา ใบ้ให้อีกนิดนะปุยนุ่น ของใช้นี้คนยุคปัจจุบันเขาไม่ใช้กันแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้คนไทยเลิกกินหมากกันแล้ว ของชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์ในการกินหมากค่ะ อ๋อนึกออกแล้ว ไม้ฟักปูนแน่เลย ไม้ด้ามเดียวอยู่กลางหนองหนองก็คือเต้าปูนใช่ไหมจ๊ะ พี่มะเฟืองยิ้ม ยิ้มแป้นเพราะมั่นใจว่า ถูกแน่ๆถูกต้องค่ะพี่มะเฟืองเก่งจริง ปุยนุ่นชมพี่มะเฟืองแก้ปริศนาได้ คอหยักหยักสักแต่ว่าคน ผู้ไม่มีความคิดไม่มีความรับผิดชอบสมัยก่อนเวลาเขียนคำว่าคนจะใช้ คอควายนะคะคอคนหัวหยิกหัวหยักแต่ปัจจุบันเลิกใช้ลักษณะคอหยักหยัก ของอักษรตัวนี้ใช้เพื่อประชดผู้ที่สักแต่ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นคน แต่ไม่มีความคิดและความรับผิดชอบ ตัวอย่างทำอะไรก็ทำให้จริงจริงจังๆย้ายเขาว่าได้ว่าคอหยักหยักสักแต่ว่าคน อ่ะเรามาดูนะคะ ให้นักเรียนประเมินการอ่าน ออกเสียงของตนเองโดยใช้เกณฑ์ประเมินที่ร่วมกันกำหนด ข้อที่1อาจออกเสียงตามอักขระวิธีได้ ข้อที่2การแบ่งวรรคตอนยังมีผิดพลาดบ้าง และ ขาดความมั่นใจบ้าง ต่อไปการใช้ น้ำเสียงยังต้องฝึกฝนอีกมากเพราะอ่านด้วยน้ำเสียงเดียวกันตลอด ความคล่องแคล่วในการอ่านพอใช้ได้ นักเรียนมีวิธีการพัฒนาคุณภาพการอ่านของตนอย่างไร ฝึกอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วอย่างสม่ำเสมอโดยเลือกเรื่องหรือข้อความที่ชอบเพื่อเป็นแรงจูงใจให้อยากอ่าน นักเรียนลอกไปแป๊บนึง ขอให้ลอกตัวเล็กๆพอครึ่งบรรทัดพอนะคะ นักเรียนมาดูชงกากบาททับความหมายของคำประโยคหรือสำนวนที่กำหนดให้โดยใช้เครื่องหมายกากบาท ข้อที่1ภาวะมีความหมายตรงกับข้อ คอควายกับสภาพ เผชิญมีความหมายตรงกับข้อใด เผชิญมีความหมายตรงกับข้อใด ตอบได้ไหมเอ่ยมีความหมายประสบค่ะคนละไม้คนละมือซึ่งมีความหมายว่าอย่างไรช่วยกันทำธัญญาหารมีความหมายว่าอย่างไรข้าว สมบูรณ์มีความหมายตรงกับข้อใดครบถ้วน ข้อที่6ยุคข้าวยากหมากแพงมีความหมายตรงกับข้อใด ข้อกภาวะน้ำท่วมข้อขอภาวะสงครามข้อคอภาวะแห้งแล้ง ข้องอการขาดแคลนอาหาร คำตอบที่ถูกก็คือข้องอ รัดเข็มขัดหมายความว่าอย่างไง กเก็บออมขอแก้ไขขอใช้จ่ายงอประหยัด รัดเข็มขัด นะคะ ความหมายว่าอย่างไร กเก็บออมขอเข็มขัดขอใช้จ่ายงอประหยัด นะคะ ต่อไปข้อ8อะไรเอ่ยต้นเท่าขาใบวาเดียว อะไรเอ่ยต่อไปข้อ9อะไรเอ่ยเขียวชอุ่มพุ่มสวยไม่มีใบมีแต่เม็ด ผลนะคะ อะไรเอ่ย ยิ่งตัดยิ่งยาว ข้อกอผมข้อขอเล็บข้อคอถนนข้องอหญ้า อะไรคะ หญ้าครูให้นักเรียนลอกแป๊บหนึ่ง ลอกเสร็จยังเอ่ย ลอกเสร็จแล้วนะถ้าไม่ทันก็ ดูวิดีโอของครูนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะทุกครั้งนะคะขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียนด้วยหลังจากที่เรียนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ